ทำไมน้องๆต้องลงสนามจำลองสอบก่อนสอบจริง ทำไมน้องๆต้องลองลงสอบสนามจำลองสอบก่อนสอบจริง ข้อ หนึ่ง ลดความกดดันในการสอบจริง เพราะว่าการทำข้อสอบจำลองจะทำให้น้องได้เห็นว่าในห้องสอบมันจะบรรยากาศประมาณไหน พอเราไปสอบจริงจะทำให้เรามีความตื่นเต้น มีความประหม่าลดลง ซึ่งจะทำให้เราทำคะแนนได้ดีมากยิ่งขึ้น ข้อ สอง ประเมินศักยภาพของตัวเอง การลองสอบจำลองจะทำให้น้องรู้ว่าน้องได้คะแนนประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ทำทันเวลาหรือเปล่า และอยู่ที่ลำดับประมาณไหนของเพื่อนๆ และข้อ สาม คืออุดรอยรั่วของตัวเอง หลังจากที่เราประเมินศักยภาพได้แล้ว เราก็จะได้รู้ว่าเรายังประมาทที่จุดไหน ข้อสอบชอบหลอกที่จุดไหน ก็กลับไปจด short note และท่องไว้เสมอว่าในการสอบจริง เราจะไม่โดนข้อสอบหลอกเป็นอันขาด ปีนี้พี่แจ๊บรับหน้าที่เป็นคนออกข้อสอบวิชาเฉพาะแพทย์ในโครงการ PreTCAS การันตีได้เลยว่าข้อสอบที่พี่แจ๊บออกให้น้องๆทำแนวข้อสอบและความยากเหมือนรุ่นพี่ปี หกสาม น้องๆจะโดนโจทย์หลอกในจุดที่พี่ๆเคยโดนหลอกมาก่อนแน่นอน สี่ ข้อดีของการสอบออนไลน์ PreTCAS หกสี่ ข้อ หนึ่ง ได้เห็นข้อสอบก่อนลงสอบจริง ข้อ สอง ได้รับ Super Report วิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อนรายวิชาแบบเจาะลึก ข้อ สาม ได้รับคอร์สเฉลยข้อสอบรายข้อแบบละเอียด และข้อ สี่ ได้ลองประเมินโอกาสสอบติด TCAS หกสี่ รอบ สาม Combine Admission สนใจสมัครสอบวิชาเฉพาะแพทย์ สมัครเลย PreTCAS.COM สอบที่ไหนก็ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ว่าจะสอบในโทรศัพท์มือถือ คอมพิวเตอร์ หรือแท็บเล็ต PreTCAS เจาะลึกข้อสอบ วิเคราะห์โอกาสสอบติด พร้อมพิชิตทุกสนามสอบ